สวัสดีครับ พบกับช่อง Big Review นะครับ คลิปนี้ ก็ จะรีวิวตามที่ผมลงใน YouTube อีกแล้วนะครับ ว่าจะเป็นที่บอกว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ โอเคซึ่งวันนี้จะเป็นรีวิวทั้งสองตัวเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับกันดั้มอาร์เธอร์กันดั้ม Mark 3นะครับ กับ ม้าใน กับม้านะครับอันนี้ม้าเวอร์ชัน Knight World นะครับ ก็เป็นสีขาวนะฮะ <coughs> ซึ่งก็ วันนี้ก็จะรีวิวทั้งสองตัวเลย เพราะว่า มันแบบเหมือนว่ามัน ทำมาคู่กันนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ถึงไม่ถึง ก็เป็นตัวนี้ครับ นี่ฮะ ตัวนี้ครับกษัตริย์อาเธอร์นะครับ พูดถึงกษัตริย์อาเธอร์แล้วก็ ต้องมีนี่ด้วยครับ นี่ดาบ Excalibur นะครับ อันที่เป็นเวอร์ชันปกตินะครับ คือจะมีชิ้นส่วนที่ว่าติดกับตัวนะครับ แล้วก็จะมีมงกุฎ มาให้ แล้วก็มีชิ้นส่วนที่ติดที่หูทั้งสองข้างนะครับ ชิ้นส่วนเล็กมากนะฮะอันนี้โอเค แล้วก็นี่ครับม้าขาวนะม้าขาวที่จะใช้ขี่ในวันนี้นะครับโอเค ก็ รายละเอียดโดยรวมครับ อันนี้ก็ติ๊กเกอร์ก็ เยอะพอกันกับตัวก่อนนี้นะครับ เยอะพอกันเลยนะครับ ก็มีส่วนหัวส่วนอะไรก็ เยอะพอกัน ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ้างอิงมาจากกันดั้ม Mark 3นะครับ ซึ่ง Mark 3จริงๆผมก็นึกไม่ออกว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ก็เขาบอกอย่างนี้นะ พูดถึงกันดั้มตัวนี้ก็คืออ้างอิงมาจากกษัตริย์อาเธอร์ของคาเมลอตนะฮะอัศวินโต๊ะกลมนั่นเอง โอเคครับ อันนี้จะเป็นโหมดปกติ นี้ก็เป็นโหมดปกติของเขานะครับ เดี๋ยวจะ ทำโหมด power up ให้เขาแล้วกันนะครับ โอเค นะครับ โดยการติดทั้งสองข้างนะหูทั้งสองข้างอย่างนี้ โอเค ติดยากจัง ติดดีไซน์ มัน โอ้ย ซอกมุมมันเยอะเหมือนกันนะครับ บางทีติดยากเหมือนกัน ติดไปผมกลัวไปว่าชิ้นส่วนมันจะหล่นหายนะครับ เพราะชิ้นส่วนนี้เล็กมาก ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากถอดออกเท่าไหร่ แต่ก็คืออ่ะ ถอดออกดีกว่า จะได้รีวิวไปเลยว่าติดยังไงบ้างนะครับ นะฮะ ติดหูทั้งสองข้าง โอเค นะฮะ ติดหูทั้งสองข้าง โอเค ติดหูแล้วครับ ต่อไปก็โอเค แกะชิ้นส่วนจาก Excalibur นะครับ โอเค แกะมา อันนี้เป็นชิ้นส่วนที่ติดกับกระโปรงหน้านะครับ กระโปรงหน้าก่อนเนาะ กระโปรงหน้าก่อนนะฮะ ประมาณนี้ ต่อไปก็ชิ้นส่วนตรงหัวไหล่ นะฮะ หัวไหล่ทั้งสองข้างนี่คือชิ้นส่วนหัวไหล่นะฮะ แกะ ตอนจะบอกว่าตอนที่ออกนะครับผมเสียวหักมากเลยเพราะชิ้นส่วนใสก็รู้อยู่ มันไม่แบบเป็นเหมือนชิ้นส่วนธรรมดานะฮะ แกะชิ้นส่วนหน้าอกก่อนแล้วกันโอเค แล้วชิ้นส่วนตรงไหนเนี่ยผมเสียวหักมากเลย ถ้าหักนี่คือผมก็ ต้องซื้อใหม่ทั้งดุ้นนะครับซื้อใหม่ทั้งตัวเลยนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีแบบชิ้นส่วนขาแยกอยู่แล้วนี่ฮะชิ้นส่วนไหล่ติดประมาณนี้โอเค ผมก็ไม่อยากกดมันลงไปแน่นมากครับเพราะคือแบบเวลาผมอยากถอด มันจะหักเอา ต่อไปครับที่ส่วนหน้าอกนะครับ ก็แปะไปประมาณนี้ นี่ครับใกล้เสร็จแล้วต่อไปก็ที่ส่วนที่แถมมาคือมงกุฎนะฮะ มงกุฎจะมีร่องครับสังเกตที่ตรงหัวเนี่ยฮะจะมีร่องอยู่ ใกล้ๆเนี่ยครับอันนี้คือข้างหน้าด้านหลังมันจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สังเกตที่ว่าจะมีแบบสลักตรงนี้อยู่นะฮะอันนี้คือด้านหน้าส่วนนี้คือด้านหลังนะครับโอเคเดี๋ยวผมใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไป โอเคครับโอเคนี่เรียบร้อยครับ กษัตริย์อาเธอร์เวอร์ชันร่าง Power Up นะครับ แล้วก็ใส่ติดตั้ง Excalibur นะครับ ผมขอติดตั้งที่แขนขวากันเนาะ แขนขวาแล้วกัน นี่ครับมันจะได้ประมาณนี้ ลองตัด นี่ครับมันจะได้ประมาณนี้โอเค หลังจากนั้นคือ ก็ดูแล้วลักษณะก็คือโอเคครับสวยอยู่ นะฮะชิ้นส่วนเคใส่ ก็จะสวยอยู่นะครับประมาณนี้ ชิ้นส่วนใสก็รู้อยู่ว่าภาคนี้เขาเน้นชิ้นส่วนใสเป็นกิมมิคหลักนะครับ หรือถ้าเกิดใครบอกว่าไม่ใช่ก็กรุณาคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่า เขาเน้นตรงนั้นเน้นตรงนี้ก็บอกผมได้ครับผมไม่ซีเรียสนะ ต่อไปก็คือจะเป็นการที่ว่าประกอบกับม้านะครับเพราะผมบอกว่าตอนนี้จะรีวิว2ตัวใช่ไหมครับผมก็รีวิวม้าด้วยเลยม้าก็มันนี่ครับ ก็โดยรวมก็คือง่ายมากเลยประกอบง่ายมากพูดง่ายไม่มีสติ๊กเกอร์ให้เลยนะฮะจุดขยับก็มีอยู่ นะครับขาหลังก็ได้ขยับขาหลังก็ได้ประมาณนี้ขยับประมาณนี้นะครับ ขาหน้าก็จะแบบเหมือนขาหลังแต่ว่าคือจะโยกซ้ายโยกไปบิดไปบิดมาได้อยู่ส่วนคอ ก็ขยับได้อยู่นะครับแต่ว่าแน่นมากเลยผมก็ไม่อยากจะขยับเท่าไหร่ผมขอไม่ขยับนะครับตรงคอตรงหาง นี่ครับหางก็โยกขึ้นโยกลงได้และกิมมิคก็คือสามารถเอาตัวกันดั้มขึ้นขี่ได้ก็จะยืดออกมาอย่างนี้ครับ ยืดมาอย่างนี้เสร็จแล้วก็อาจจะมีสังเกตครับจะมี ตรงเนี้ย บิดออกครับ บิดเหมือนกระเป๋าตังค์สมัยก่อนนะครับกระเป๋าเหรียญสมัยก่อนบิดออกมาโป๊ะซ้ายขวา ก็เห็นแบบนั่งที่นั่งครับนี่คือสลักที่ว่าจะเสียบเข้ากับตัวกันดั้มนะครับโอเค แล้วตรงนี้ชิ้นส่วนนี้คือแบบเอาไว้เก็บกระโปรงหลังนะฮะ กระโปรงหลังของกันดั้มที่จะขี่นะครับ เพราะว่ามันต้องถอดกระโปรงหลังออกเนาะ โอเค เริ่มเขียนเลย เริ่มแรกครับ กางขาของอาร์เธอร์ก่อน กางขาอาร์เธอร์ให้แบบกางให้กว้างเข้าไว้ จากนั้นคือโยกผ้าคลุมประมาณนี้ โยกออกมาให้กางออกมาครับ จากนั้นถอดกระโปรงหลังครับ ถอดมาเลย อะไรตก ตายแล้ว จากสักครู่ขออภัยด้วยครับ <laughs> ผมใส่ไม่ได้เอง ดีนะไม่หาย ผมกลัวหายเหมือนกันนี่ ผมกลัวหายเหมือนกันตรงนี้ ผมกลัวหายเหมือนกันตรงนี้กลัวหายมาก มันก็ใส่เป็นส่วนที่ว่าใส่แบบ ยากลำบากนิดนึง ยากลำบากนิดนึงนะฮะ ต่อมาต่อที่ถอดกระโปรงหลังนะครับ ถอดออกมาปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ มีรูนะฮะ มีรูตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปกับตัวม้านะครับ ตรงส่วนที่ว่า เก็บกระโปรงหลังให้ นี่ก็จะประมาณนี้ จากนั้นนะครับ เสียบเข้าไปเลย โดยที่ว่าตรงนี้ครับ จะมีรูอยู่นะ เสียบก็สลักจากนี้ครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ จัดท่าจัดทางให้ดีก็เสียบเข้าไปเลย นะครับ มันจะลำบากนิดนึงตอนจัดท่าจัดทางคือมันติดดีไซน์ของแต่ละตัวครับ มันจะไม่เหมือนกัน มันมีแบบจุดแหลมจุดอะไรก็ขยับขยับให้เขาเข้าที่นิดนึง นะครับ ถึงจะขยับถึงจะเสียบได้ ประมาณนี้ โอเค เสียบเข้า เสียบเข้าปุ๊บ จากนั้นก็ นี่ครับ ดันตัวม้ากลับนะครับ ดันกลับให้ได้แบบให้มันอยู่ตัวอยู่ครับ ได้มันอยู่ พอแล้ว เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ขึ้นขี่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ได้แล้ว ก็ โดยรวมก็คือ เหมือนทำมาโอเค เหมือนแบบไม้ตัวเนี้ยทำมาเพื่อกระน้ำตัวนี้ครับ ประมาณนี้ เพราะในเรื่องเขาขี่เหมือนกันเนาะ เขาในเรื่องเขาขี่เหมือนกัน เขาขี่เหมือนกัน ขี่อย่างเงี้ย ขี่ไปรบอะไรเงี้ย เหมือนแบบอัศวินยุคกลางครับประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมบอกไป ใต้ท้องครับ จะมี เดือยที่ว่าไว้สำหรับเสียบกับ action base นะฮะ เสียบกับฐานนะครับ ไว้แบบออกแอคท่าแบบ action ต่างๆ ท่านู้นท่านี่แล้วแต่จะจัดท่าเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็อยู่ประมาณ ก็ขอจบการรีวิวประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรตัวต่อไปก็โปรดติดตามชม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ